เออคุณพี่ครับทำไมคนบ้านโพเขาถึงศรัทธาหลวงพ่อเสือวัดสามกอ สิบเอ็ดศอกฮะเพราะอะไรฮะ
ก็หลวงพ่อเสือเป็นพระเกจิยุคเก่าครับ
ครับ
ยุคเดียวกับหลวงพ่อเหลือวัดทับชะโงกนะครับ
อ่าฮะ ครับ
เป็นยุคนั้นแล้วก็เป็นพระที่เข้า ขบวน ลุกขมูลกับหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับก็ได้รับถ่ายทอดวิชาคมจากหลวงพ่อปานด้วยนะครับแล้วก็หลังจากที่ ถ่ายทอดวิชาคมจากหลวงพ่อปานแล้วเนี่ยท่านได้ออกธุดงค์
อือฮึ
ไปทั่วประเทศ
อือฮึ
ก็ไปถึง ทางเชียงใหม่ทางเหนือเข้าไป อยู่จำอยู่ที่วัดอยู่ที่ถ้ำเชียงดาวด้วยนะครับแล้วก็
โอ้
ไปสร้างปาฏิหาริย์ให้คนพื้นที่เนี่ยคนพื้นที่ก็นับถือศรัทธาท่านนะครับ
ครับ
ถึงวาระหนึ่งท่านก็เดินทางกลับมาพอมาอยู่ที่วัดเนี่ยก็ท่านก็รับรักษาคนคนเป็นบ้า
อื
คนเป็นบ้าเนี่ยพอมารักษาท่านเนี่ยสามวันเจ็ดวันเนี่ยหาย
ม
ท่านจะท่านจะล่ามไว้ใต้กุฏิท่าน
โอ้
ล่ามไว้แล้วก็เอาน้ำท่านท่านทำน้ำมนต์
ครับ
แล้วก็พรมทุกวัน จนไม่เกินเจ็ดวันหายทุกรายนะครับ
โอ้โห อืม
แล้วก็ ท่านมีวิชาคมแก่กล้ามีญาณธรรมบัติญาณธรรมบัติสูงมากนะครับมีมีพลังจิตสูงมากนะครับ
อืม หลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้วนี่ก็ยังมีชาวบ้านเข้าไปไหว้อยู่ใช่ไหมฮะทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็ยังมีคนไปกราบไหว้เพราะว่า จากที่ได้รับ เพื่อพุทธคุณเกี่ยวกับเหรียญวัตถุมงคลของท่านนะครับก็มีประสบการณ์อย่างเงี้ยครับแล้วก็ด้วยตัวท่านเองเนี่ยสมัยตอนที่ท่านอยู่เนี่ยท่านมีการสอนเกี่ยวกับการนั่งสมาธิเกี่ยวกับธรรมะก็จะมีกลุ่มลูกศิษย์ตอนที่ท่านอยู่เนี่ยมีกลุ่มลูกศิษย์จากทางกรุงเทพจากทางในเมืองเนี่ยครับจากจากทาง
อืม
นนทบุรีบ้างอะไรบ้างเนี่ยมาศึกษาเรื่อง เรื่องเรื่องธรรมวินัยกับท่านสูงเยอะมากนะครับก็ตั้งกันเป็นกลุ่มขึ้นมาเลยเป็นกลุ่มขึ้นมาเลยแล้วก็หลายๆคนก็ได้ประสบการณ์จากวัตถุมงคลของท่านนะครับเคยมีคนเนี่ยได้ยินเสียง
โอ้โห
เสียงน้ำไหลในในในกุฏิท่าน มีคนเข้าไปส่องก็ เห็นว่าท่านกำลังส่งน้ำอยู่
อืม
ครับแต่ออกมาคือตัวแห้งปกติเหมือนเดิมนะครับ
โอ้โห ก็เล่าสืบต่อๆกันมา
ก็เลย ใช่ถึงได้ชื่อว่าวิรุณผล
วิรุณผล
อ่าครับเหมือนเสียงเสียงฝนโปรยปลายอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โห สาธุ
ประสบการณ์ท่านสูงมากจริงครับ
แปลว่าวัตถุมงคลท่านนี้ใช้ได้ทุกอย่างนะฮะ
ประสบการณ์สูงมาก
อือฮึ
เหรียญรุ่นแรกเนี่ยมีเหมือนกับท่านวิสัยใส่วิชากำบังกายด้วยเคยมีคนที่โดนมือปืนไล่ยิงครับแล้วหนีเข้าไปจนมุมในบ้านเก่าๆหลังหนึ่งนะครับก็
อือฮึอือฮึ อือฮึ
เอาเหรียญท่านกรรมกรรมเอาไว้ครับแต่ว่าไอ้พวกกลุ่มโจรที่ตามเข้ามาเนี่ยมองไม่เห็น
โอ้ โอ้โห
สุดท้ายเข้ามาหาในบ้านเนี่ยไม่เจอ
อือฮึ
ไม่เจอแล้วก็เดินออกไป
ครับผม
ครับอันนี้ประสบการณ์หนึ่งจากคนพื้นที่นะครับแล้วก็เรื่องคงกระพันชาตรีเรื่องแคล้วคลาดเนี่ยเยอะมาก เยอะมากวัตถุมงคลท่านเยอะมาก
แต่ของปลอมเยอะนะฮะต้องระวังด้วย
ของปลอมก็เยอะมากครับของปลอมก็เยอะมากครับแล้วก็ของแท้ที่ยังไม่แพงก็พอมีให้ได้ได้ได้บูชานะครับ
โอ้
แต่ส่วนรุ่นแรกนี่แพงไปแล้ว
ครับผม
เป็นแสนไปแล้วครับ
โอ้โหโอเคขอบคุณครับ
ครับ